You sure you not go? จะไปข้างนอก เปิ้นไป ฝนมันตกข้างนอกอะ ถ้าฝนตก แอนฉันจะไม่ออกจากบ้านเลย นางจะรู้ใช่ไหมลูก ต๋าเมินอยู่นะ เหล่ต๋าผ่อ <laughs> ชัวร์ ไม่ไปแล้วนะ ไป ก็จะหลับ โอเค ไม่ไปแล้วเด้อ มีแต่หมูออกมา หมูมันก็ฮู้จักฝนจักหนาว อู้ มีหิมะตกด้วย หิมะทั้งฝนเลย เห็นไหม หิมะตกก่อนแล้วก็ฝนตก ขาวๆ เนี่ยเป็นหิมะนะคะ ทั้งฝนทั้งหิมะ เอาหมูไปเลย เช้านี้นะคะ นี่แหละ ทั้งหนาว ทั้งฝน ทั้งหิมะ ทั้ง <laughs> ลมมาพร้อมกั๋นหมด แต่มันมีลมนะวันเนี้ย ดีนะตี้มันไม่มีลม หิมะกับฝน หิมะยังตกอยู่เลยเห็นไหม ขาวๆ เนี่ยนะเจ้า ปล่อยให้หมูเดิน เอาแม่ยืนอยู่นี่รอ ไปเลย ไปละ เนาะ You can go ลูก you can go ไปเลย ปะไปในสวน เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาเอง <laughs> มันเป๋นหิมะ มันเป๋นฝนตก ซีก็ยืนรออยู่นี่ ขาวๆ ในหิมะนะคะ มันจะถ่ายให้ผ่อ หิมะฝน ฝนหิมะ นี่เจ้า เห็นไหม เป๋นน้ำแข็ง หนาวไม่หนาวก็ดูเอานะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งมาเนี่ย เห็นไหม โอ้ เปียะเราเจาะแจ๊ะไอ้หมู ปล่อยหมูไป ขอต้นไม้อะ <coughs> หมู แม่เปียะหมดละ อ๋อ เป๋นหยัง ของมัน ไอ้หมูมันจะฮู้จักเปียะ จักหนาว จักฮ้อน แอนสันมันชอบเปียะ มันก็เลยออกมา อ้าวเบย <laughs> เจ็บต๊องมัน เสร็จแล้วก็เดินมานะลูกนะ เข้าใจมาเร็วแม่เปียะ โอ้ ไปปะ พอแล้วเหรอ พอแล้วอี เข้าบ้านแล้วกะ โอ้ เปียกหมด <laughs> เปียกหมดเลยใช่ไหมลูก ไปเลย